ความหมายของระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการหรือ OS เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั่วไป บางครั้งเราอาจจะเห็นระบบปฏิบัติการเป็นเฟิร์มแวร์ก็ได้ ระบบปฏิบัติการมีหน้าที่หลักๆ คือ การจัดสรรทรัพยากรในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้บริการซอฟต์แวร์ประยุกต์ในเรื่องการรับส่งและจัดเก็บข้อมูลกับฮาร์ดแวร์ เช่น การส่งข้อมูลรูปภาพไปแสดงผลที่จอภาพ การส่งข้อมูลไปเก็บหรืออ่านจากฮาร์ดดิสก์ การรับส่งข้อมูลในระบบเครือข่าย การส่งสัญญาณเสียงไปออกลำโพง หรือการจัดสรรพื้นที่ในหน่วยความจำตามที่ซอฟต์แวร์ประยุกต์ร้องขอ รวมทั้งทำหน้าที่จัดสรรเวลาในการใช้หน่วยประมวลผลกลาง ในกรณีที่อนุญาตให้ซอฟต์แวร์ประยุกต์หลาย ๆ ตัวทำงานพร้อม ๆ กัน ระบบปฏิบัติการช่วยให้ตัวซอฟต์แวร์ประยุกต์ไม่ต้องจัดการเรื่องเหล่านั้นด้วยตนเอง เพียงแค่เรียกใช้บริการจากระบบปฏิบัติการก็พอ ทำให้พัฒนาซอฟต์แวร์ประยุกต์ได้ง่ายขึ้น ความสำคัญของระบบปฏิบัติการ ถ้าหากเครื่องคอมพิวเตอร์ดังกล่าวไม่มีระบบปฏิบัติการคอยควบคุมการทำงาน ซึ่งเปรียบเทียบได้กับรถยนต์ที่ไม่มีคนขับ เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะไม่มีประโยชน์เลย ดังนั้นระบบปฏิบัติการจึงมีความสำคัญเปรียบเสมือนกับคนขับรถยนต์ที่ต้องคอยออกคอยควบคุมให้การเดินทางไปถึงที่หมายอย่างถูกต้องและปลอดภัย ระบบปฏิบัติการก็จะต้องควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ทำงานตามที่ต้องการ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ในปัจจุบันระบบปฏิบัติการไม่ได้นำมาใช้งานกับคอมพิวเตอร์เท่านั้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ต่างๆ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่องเล่นเกม หรือแม้กระทั่งเครื่องซักผ้า ก็มีระบบปฏิบัติการในการควบคุมการทำงานเช่นกัน แต่จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ออกแบบมาสำหรับอุปกรณ์นั้นๆ โดยเฉพาะ หน้าที่ของระบบปฏิบัติการ หน้าที่ของระบบปฏิบัติการแบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ หน้าที่หลัก คือการจัดการทรัพยากรต่างๆภายในระบบได้แก่ หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำ หน่วยอินพุต เอาต์พุต อุปกรณ์สื่อสาร และข้อมูล หน้าที่รองประกอบด้วย เป็นตัวกลางระหว่างฮาร์ดแวร์กับผู้ใช้ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์กับผู้ใช้ อาจจะอยู่ในรูปของตัวอักษรหรือรูปภาพ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถใช้ฮาร์ดแวร์ร่วมกันได้ ในองค์กรส่วนใหญ่จะมีผู้ใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า 1 คนขึ้นไป และจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างร่วมกัน เช่น เครื่องพิมพ์ อุปกรณ์เก็บข้อมูล เป็นต้น ช่วยให้ผู้ใช้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกัน ระบบปฏิบัติการจะอนุญาตให้ผู้ใช้แต่ละคนมีสิทธิ์ใช้ข้อมูลนั้นๆ และจะช่วยจัดคิวของผู้ใช้ในการเข้าถึงข้อมูล เพื่อช่วยให้ข้อมูลมีความถูกต้องแม่นยำ การแก้ไขปัญหาการทำงานของระบบ ในการทำงานของคอมพิวเตอร์บางครั้งอาจเกิดความผิดพลาดในขณะที่ทำงานอยู่ ระบบปฏิบัติการจะทำการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ระบบมีเสถียรภาพอยู่เสมอ ช่วยให้ Input Output ทำงานได้คล่องตัว ในการติดต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อินพุตต่างๆ ต้องอาศัยระบบปฏิบัติการเพื่อให้ระบบต่างๆทำงานถูกต้องและสอดคล้องกัน คำนวณทรัพยากรที่ใช้ไป ในการใช้งานคอมพิวเตอร์นั้น เราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่จำเป็นต่อระบบปฏิบัติการ จะช่วยคำนวณทรัพยากรที่ได้ใช้ไปแล้ว เพื่อให้ผู้ใช้ใช้ทรัพยากรต่างๆ ได้คุ้มค่ามากขึ้น ช่วยให้ระบบการทำงานเป็นแบบขนาน ระบบปฏิบัติการจะแบ่งการทำงานเป็นส่วนๆ เรียกว่า Process ซึ่งทำให้การทำงานเสร็จเร็วยิ่งขึ้น การจัดโครงสร้างของข้อมูลที่จัดเก็บไว้ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อข้อมูล และการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ควบคุมการติดต่อสื่อสารในระบบเครือข่าย เนื่องจากในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์จะต้องมีการรับส่งข้อมูลต่างๆ ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต่ออยู่ในระบบ ซึ่งการติดต่อสื่อสารต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั้น ต้องอาศัยระบบปฏิบัติการในการควบคุมการทำงานให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ประเภทของระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการสามารถแยกเป็นชนิดต่างๆ ได้ดังนี้ แบบหลายผู้ใช้ หมายถึง ระบบปฏิบัติการที่อนุญาตให้ผู้ใช้ได้ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป สามารถเรียกใช้งานโปรแกรมได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบระบบปฏิบัติการที่ใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์แบบเมนเฟรมหรือมินิคอมพิวเตอร์ แบบมัลติโปรเซสซิ่ง หมายถึง ระบบปฏิบัติการซึ่งสามารถใช้ CPU มากกว่าหนึ่งตัวในเวลาประมวลผล หรืออาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบปฏิบัติการที่มีประมวลผลแบบขนาน แบบมัลติทาสกิ้ง หมายถึง ระบบปฏิบัติการที่อนุญาตให้ใช้งานโปรแกรมได้มากกว่าหนึ่งโปรแกรมในเวลาเดียวกัน โดยระบบปฏิบัติการแบบมัลติทาสกิ้งจะทำการแบ่งเวลาการใช้งาน CPU ของโปรแกรมแต่ละตัว ทำให้สามารถใช้งานได้พร้อมกัน แบบเวลาจริง หมายถึง ระบบปฏิบัติการที่ตอบสนองต่ออินพุตแบบทันทีทันใด จะเป็นระบบปฏิบัติการที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานเฉพาะ บางครั้งความหมายของมัลติโปรเซสซิ่งก็อาจหมายถึงระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบมัลติทาสกิ้งก็ได้ แต่จะแตกต่างกันที่แบบมัลติทาสกิ้งจะเป็นการใช้งานโปรแกรมบนระบบที่มี CPU เพียงตัวเดียวเท่านั้น การติดตั้งระบบปฏิบัติการวินโดวส์ 10 วิธีการติดตั้ง Windows 10 Preview เป็นการติดตั้งใหม่ หรือ Clean Install ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์เปล่า โดยมีขั้นตอนดังนี้ ทำการเริ่มต้นด้วยระบบแฟลชไดรฟ์ USB สำหรับติดตั้ง Windows 10 หรือไฟล์ Image กรณีที่ทำการติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เสมือน จากนั้นบนหน้า Windows Setup ให้เลือกภาษาที่ต้องการ และการตั้งค่าอื่น ๆ ตามความต้องการ เสร็จแล้วคลิก Next 2. หน้าต่าง Windows Setup ให้เลือก Install Now เพื่อเริ่มการติดตั้ง Windows 10 3. หน้าต่าง License Term ให้อ่านทำความเข้าใจกับข้อตกลงการใช้งาน แล้วให้คลิกเช็คบ็อกซ์ I accept the license term จากนั้นคลิก Next 4. หน้าต่าง Which type of installation do you want? ดังรูปด้านล่าง ให้เลือกเป็น Custom Install Windows Only Advanced 5 หน้าต่าง Where do you want install Windows ให้เลือกฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการติดตั้ง ในที่นี้เลือก Drive แล้วคลิก Next เพื่อไปยังขั้นตอนถัดไป 6 การติดตั้ง Windows 10 Preview ให้รอจนการติดตั้งแล้วเสร็จ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการจัดเตรียมระบบการตั้งค่าด้านบน ติดตั้งแอป ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาทำงานนานหลายนาที เสร็จแล้วก็จะปรากฏบนหน้าเดสก์ท็อป ซึ่งเป็นหน้าจอสำหรับเริ่มต้นใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์